สวัสดีค่ะ SCR ราชาแร็คหลังคาจังหวัดนครปฐมนะคะ วันนี้พามาชมชุดติดตั้งคานขวางนิสสันSUNNYนะคะ คันนี้เลือกคานขวางทรง อาร์ บี ศูนย์ หนึ่ง สีบรอนซ์นะคะ ซึ่งคานขวางทรง อาร์ บี ศูนย์ หนึ่ง สีบรอนซ์นะคะ จะขึ้นชื่อเรื่องความหนาและความแข็งแรงมากๆ จะเป็นที่รู้จักกันดีเลยนะคะ ของลูกค้าที่เป็นแฟนคลับของ SCR อยู่จะทราบกันดีว่าคานขวางทรงนี้หนาและแข็งแรงมากๆนะคะ คันนี้นะคะคุณลูกค้าตั้งใจที่จะติด เพราะจะนำไปบรรทุกบันไดเหล็กบันไดอลูมิเนียมนะคะ จึงต้องการความแข็งแรงที่ค่อนข้างสูง ทางเราก็จึงได้จัดคานขวางทรง อาร์ บี ศูนย์ หนึ่ง ให้นะคะ และก็คานขวางทรง อาร์ บี ศูนย์ หนึ่ง เนี่ยเป็นคานขวางที่อเนกประสงค์ เห็นน็อตด้านบนไหมคะ สามารถสไลด์ได้นะคะ เอาไว้ล็อกตัวบันไดได้ เอาไว้เป็นตัวยึดสำหรับใช้เชือกผูกบันไดก็ได้นะคะ ที่จะนำบันไดมาพาดวางข้างบนนะคะ และก็ที่สำคัญคานหนาขาตรงรุ่นอีกเช่นเคยนะคะ มีอุปกรณ์ save ตัวรถให้ทุกจุด ติดตั้งง่ายสะดวกสบายไม่ต้องเจาะรถเลยนะคะ เห็นไหมคะ สวยงามมากๆนะคะ คานขวางของเราก็มีให้เลือกทั้งหมดสองสีนะคะ จะมีสีบรอนซ์นะคะ สีอลูมิเนียมแบบตามตัวอย่างภาพที่เห็นนะคะ แล้วก็มีสีดำให้คุณลูกค้าเลือกนะคะ ทีนี้ต้องขอเน้นย้ำอีกรอบนะคะว่าสินค้า SCR แท้จะหนาและแข็งแรงมากๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคานขวางก็ดี ขาจับแหลกก็ดี หรือเป็นตัวถาดบรรทุกสัมภาระก็ดี ของเราจะหนาและแข็งแรงมากๆนะคะ ให้ชมใกล้ๆเลยนะคะ อ่า เห็นไหมคะ สวยงามค่ะ เห็นไหมคะ สวยงามมากนะคะ สินค้าแท้ของเรานะคะ จะหนาและแข็งแรงแบบนี้เลยนะคะ คุณลูกค้า อ่า เดี๋ยวเปิดประตูให้ชม เห็นไหมคะ ด้านในเห็นไหมคะ ขาแนบเนียนไปกับตัวรถเลยนะคะ อ่า เห็นไหมคะ ข้างหลัง นี่ เห็นไหมคะ แนบเนียนไปกับตัวรถเลยนะคะ ติดตั้งง่ายไม่ต้องเจาะรถนะคะ สะดวกสบายใช้งานได้จริงนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะคะ สวัสดีค่ะ